แปะพิกัดแอปตามตัว GPS iSharing ตัวนี้เหมาะมากจะเอาไปตามเพื่อนตามแฟนนะคะ ว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็คือสะดวกสุดๆ สามารถระบุที่ตั้งที่เราต้องการได้เลยเพื่อนช้าเพื่อนหากันไม่เจอ
หมดปัญหา
เพียงแค่โหลดแอป iSharing บอกเลยว่าสะดวกสุดๆ แอปนี้นะคะเขาสามารถสร้างกรุ๊ปกับเพื่อนหรือแฟนก็ได้หมด หรือว่าจะจัดการนัดหมายกันผ่านแอปก็ได้ หรือจะส่งข้อความเสียงเวลาขับรถก็ปลอดภัย สามารถตั้งค่าแจ้งเตือนสถานที่ แจ้งเตือนใกล้เคียงเมื่อมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆ หรือถ้าใครชอบดู map เป็นภาพ 3D 3 มิตินะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกัน iSharing นะคะ สามารถใช้งานได้ตามตำแหน่งผ่านคอมพิวเตอร์หรือเบราว์เซอร์ไม่จำเป็นเฉพาะมือถือนะคะทุกคน จะคุยนัดหมายกับเพื่อนก็ได้สะดวกในแอปเดียว แค่เราส่งข้อความหาเพื่อนก็จะเด้งไปที่เพื่อนแบบนี้เลยค่ะ และที่ชอบอีกอย่างเลยคือเขามีสัญญาณแจ้งเตือนขอความช่วยเหลือนะคะ เพียงแค่กดปุ่มเดียวก็สามารถส่งการแจ้งเตือน ส่งข้อความเสียงเพื่อความปลอดภัยสูงสุดเลยนะ การขอความช่วยเหลือของเราก็จะเด้งไปที่เพื่อนทันที และเขายังสามารถปรับการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวในแอปได้เลย แค่นี้ก็ดูได้แล้วว่าเพื่อนเราถึงไหนแล้ว สุดท้ายก็ได้มาเจอกันสักทีค่ะ กาแฟมื้อเช้าที่ทำงานของเราแล้วไปลองกันนะคะ แอปนี้เลิศ